นี่ครับเพื่อนๆมันเป็นบั๊กที่ค่อนข้างจะฮานะเนี่ยเดี๋ยวดูจังหวะนี้ผมยิงโลกิพอโลกิใกล้ๆตายนะผมแล้วมันก็จะวาร์ป ปิ้งหายไปเลยแต่ว่าไม่ได้หายไปไหนนะผมได้คิวด้วยนะครับผมมาดูอีกจังหวะหนึ่งนี่ครับผมเป็นเรียโดนลุมอยู่พอแบบใกล้ๆตายนะหาย ไปไหนไม่รู้ครับผม แล้วจังหวะนี้ครับผมฮอกผมลุยกับฮอกเลยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วปุ๊บ มันไม่ได้หายแล้วมันค่อยๆเฟดวับวิ่งปุ๊บไป ได้คิวแต่หาก <laughs> แต่จังหวะนี้ครับผมเป็นเรีย3ตัวยอมจ้า นี่ผมแล้วมันไปไหนมันนี่ครับผมมันมารวมกันอยู่ตรงเสากลางครับผมเพื่อนๆ ของแต่ละแมปมันก็จะรวมต่างที่กันนะ นี่ครับผมดูนี่ดูครับภาพช้า มันวาร์ปเวลามันวาร์ปมามันจะมารวมกันอย่างเงี้ยเนี่ยวุบทะลุมาทะลุพื้นทะลุผนังมาอย่างเงี้ยผม <laughs> มันเป็นบั๊กที่ค่อนข้างตลกนะแต่เอาเข้าจริงๆค่อนข้างหัวร้อนครับผมนี่แล้วเดี๋ยวมาดูที่มันวาร์ปมาอีกจังหวะหนึ่งครับผมนี่ พอคนอื่นฆ่าครับมันก็จะวับมันจะถลายมานะ มันจะถลายมาเร็วๆเลยครับผมมาตรงกลางผมจะต้องทำภาพช้าให้เพื่อนๆได้ดูจังหวะกันนี่ครับผมนี่มาอีกตัวแล้ววูบเป็นเรือ <laughs> อะไรวะ แล้วมันไม่ได้หายไปไหนนะเนี่ยครับพอดูในแผนที่มันเห็นทุกตัวเลย <laughs>